สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดู ต้นทองอุไรแปลงที่2ค่ะ
ไหนคะ ความสูงของต้นเท่าไหร่แล้วคะเนี่ย 1.2 เมตรใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มีจำนวนเยอะใช่ไหมคะ เดี๋ยวคุณแม่ยกมาต้นหนึ่ง สวยไหมคะ ทองอุไรสวยไหมคะ
สว
พุ่มใหญ่ไหมคะ
ย ย่า
โอ้ มาเทียบกับตัวหนูสิ หนูมายืนใกล้ๆกับ ข้างๆกันเลย โอ้โห สูงมาก สวยไหมคะ
สวย
ขนาดฝนตกยังเป็นยังไงคะลูก เริ่มออกดอกไหมเนี่ย
เลย
เริ่มออกดอกแล้ว มีหลายพันต้นนะคะ ไหนลองเดินพาไปดูหน่อยสิคะ ฝนตกตกแบบนี้เดินได้นะคะ อันนี้มี ผ้ากันหญ้าขึ้นนะคะ เวลาล็อกไหนที่เรายังไม่ได้ทำอะไรแล้วก็จะเอามาปูใช่ไหมคะลูก กันหญ้าขึ้น เยอะมากค่ะ หันหน้ามาหน่อยค่ะ เยอะไหมคะ แบงค์นี้เยอะไหมคะ มาอุดหนุนหน่อยนะคะ ช่วยอุดหนุนแม่ค้าตัวเล็กๆหน่อยนะคะ แม่ค้าชื่ออะไรคะ
บ้านแม่
ชื่ออะไรนะคะ
ทำไม
มีหลายพันต้นนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถเข้ามาเลือกซื้อได้นะคะสวนปิยวัฒน์พันไม้แปลงที่2ค่ะ อันนั้นคือ แม่พันธุ์นะคะ ดอกเต็มทุกต้นเลย ฝนตกดอกก็ ร่วงอยู่นะคะ แต่ก็คือดอกของเขาเยอะค่ะ ร่วงเท่าไหร่ก็แตกขึ้นมาใหม่ แต่ไซส์นี้กำลังเริ่มติดดอกค่ะ ติดต่อได้ที่ไหนคะ
ตามเบอร์โทรที่ขึ้นเอาไว้ได้เลยค่ะ
สวนอะไรคะ
สวนปิยวัฒน์พันไม้ค่ะ
วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะด้วย สวัสดีค่ะ
อย่าลืมแวะมาซื้อทองอุไรกันเยอะๆนะคะ สวนปิยวัฒน์ขอขอบคุณค่ะ